เรื่องนี้เกี่ยวกับการเปิดตัวสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจจาก OnePlus แต่ทำไมเราถึงต้องรอ OnePlus 15 รุ่น Global พร้อมจะเปิดตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่มีข้อมูลลือลับที่น่าตื่นเต้นอยู่เบื้องหลัง OnePlus กำลังจะเปิดตัว OnePlus 15 และ เอส หก ในประเทศจีน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม แต่ผู้ใช้ในเวอร์ชัน Global ก็ไม่ต้องรอนาน มีรายละเอียดเกี่ยวกับรุ่น Global ออกมาแล้ว และมีข่าวลือว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งไม่ไกลจากนี้เลย และนี่คือจุดที่น่าสนใจ OnePlus 15 รุ่น Global รหัส ซี พี เอช สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ได้ปรากฏในการทดสอบ Geekbench โดยยืนยันสเปคที่น่าตื่นตาตื่นใจคือการใช้ชิป Snapdragon 8 Elite Gen ห้า ล่าสุด และทำคะแนนทดสอบที่น่าทึ่งคือ สามพันหกร้อยสิบห้า แต้มใน Single Core และ หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบเอ็ด แต้มใน Multi Core แต่นี่ยังไม่จบ มันมีแรม สิบสอง จี บี และรันอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 16 พร้อมกับ OxygenOS 16 ที่ล่าสุด และมีอีก OnePlus 15 รุ่น Global จะมี สาม รุ่นคือ ซี พี เอช สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซี พี เอช สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด และ ซี พี เอช สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งการเปิดตัวน่าจะจัดขึ้นนอกจีน และมีข่าวลือว่าอาจจะเป็นวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ที่ประเทศอินเดีย แต่ทำไมเราถึงต้องรอการเปิดตัวในต่างประเทศมักจะเกิดขึ้นหลังจากการเปิดตัวในประเทศจีน ซึ่งทำให้ผู้ใช้ในบางประเทศต้องรอคอยอย่างไรก็ตามการทดสอบ Geekbench นี้แสดงให้เห็นว่าสมาร์ทโฟนนี้มีสเปคที่น่าตื่นตาตื่นใจทำให้เราเต็มใจรอคอย คุณคิดว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะเป็นอะไร คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเปิดตัวในต่างประเทศที่มักจะเกิดขึ้นหลังจากประเทศจีน อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมติดตามข่าวสารเพื่อรับทราบข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับ OnePlus 15 นะครับ